สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TP Coder นะครับ ก็หลังจากที่เรานะครับผมพูดถึงการทำตัวของ Replica ไปเนาะก็คือว่าเป็นการ support ในเรื่องของ High Availability นะครับ แล้วก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมที่เป็นการ แทนที่จะเป็นมองในเรื่องของการของ instance นะครับผมก็จะเป็นการหั่น Data แทนนะครับ การหั่น Data ก็จะถูกแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันใหญ่ๆนะครับผมก็คือการทำ partitioning แล้วก็การทำ sharding นะครับ ซึ่งการที่เราทำ sharding ตัวนี้เนี่ย เราสามารถที่จะ split ไอ้เจ้าตัว table ตัวนี้นะครับผมไปอยู่คนละ instance ได้นะครับ แต่ว่าก็แลกมากับในเรื่องของความซับซ้อนในการที่จะออกแบบระบบนะครับ เวลาที่แบบว่าเรา query data อะไรอย่างเงี้ย แทนที่จะแบบว่า query โดยตรง แล้วใช้เป็นในรูปแบบของ database ที่แบบว่าเขาทำให้เรานู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ มาดูเองว่าเราต้องไป query ตัว node ไหนนะครับ หรือว่าบาง database ดีหน่อยที่มีตัวแบบว่า partition กับตัว sharding support อยู่แล้วนะครับ ก็ ในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงว่าความแตกต่างระหว่าง partition กับตัว sharding นะครับทำมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ เอาแบบว่าเร็วๆเลยนะครับผม การทำ partition เนาะเราลองมองว่า table นี้นะครับผมมี customer ID เป็น primary key นะครับผมแล้วก็มี name email total purchase นะครับ ก็ เรานะครับผมยึด primary key เป็นหลัก แล้วหลังจากนั้นหั่นบาง field ให้ไปอยู่ที่เป็น table separately นะครับ ก็คือแบบเอาแยกกันเนาะก็จะกลายเป็นว่า partition ของตัว data ชุดนี้นะครับผมก็จะเป็น customer ID 1-5 1-5 แต่ว่าเก็บแค่ชื่อกับอีเมล ในขณะที่อีก table หนึ่งเนี่ยก็จะเก็บเป็นตัว customer ID แล้วก็ตามมาด้วย total purchase นั่นเองนะครับ อันนี้แหละคือคอนเซปต์ของการทำ partition เนาะ ก็เราสามารถที่จะ collect ตัว field ที่เราสนใจไปสร้างเป็นอีก table หนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อีกอันหนึงนะครับ คอนเซปต์ของตัว database sharding นะครับ database sharding เนี่ยแทนที่เราจะมองเป็นตัวของ partition ที่แบบว่าแบ่งตามคอลัมน์นะครับ การทำ database sharding ก็คือจะเป็นการแบ่งตาม row นะครับผมตาม เกณฑ์ที่เรากำหนดนั่นเองนะครับ ก็คือแบ่งตาม row ตามเกณฑ์ที่เรากำหนดนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า shard ที่ 1 กับ shard ที่ 2 จะเป็นการแบ่ง customer ID เนาะ ก็คือว่าผมมองว่า ไอ้เจ้าตัว original table ตัวนี้เนี่ยไปเป็น shard เขาแบ่งกันด้วย customer ID นั่นเองนะครับ ก็ อันนี้แหละก็คิดว่า น่าจะประมาณนี้นะ ก็คือคอนเซปต์มีอยู่แค่นี้เลยนะครับผมก็สิ่งที่มันแลกออกมานะครับผมตัว partitioning เนี่ยอาจจะไม่ได้ partitioning นะครับผมจะโฟกัสไปที่ในเรื่องของความสนใจของ Data ในขณะที่ตัวของ Database sharding เนี่ยจะเป็นการ support ในเชิงของ high availability เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแลกมากับว่าถ้าเกิดในกลุ่มนั้นๆนะครับผมมีกลุ่มของ user ที่เข้าถึงมากกว่าชาวบ้านเขานะครับผมจะทำให้ shard นั้นๆนะได้รับ traffic มากกว่าอันอื่นๆเนาะก็น่าจะเป็น common sense นะครับผมก็ โอเค เป็นเรื่องข้อควรระวังนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมสำหรับตัววิดีโอสั้นๆที่